ต้นนี้เขาธรรมชาตินะพ่อเนาะ
เขาอันนี้เฮ็ดมานั่นล่ะครับ
อ๋อเห็นมาเห็นมานะครับเนาะ
เออ เออเฮ็ดมา
หูบ่ยาวนะครับ
อ๋อ
ปลายหูดำนิดหน่อยนะครับผึ่งมีครับเครื่องกำลังอ่อนนะครับเนาะแม่สาว สีเต้านะครับเนาะ
เออเขามาไทยเพื่อนมึงจะจ่อเด้
เห็นแล้วครับชัดเจนนะครับเนาะ
เออ
หนุ่มสีเต้านะครับ
อืม
หนุ่มสวย
เออนุ่มสวย
แต่กับพ่อมีนะครับหมอฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับกับหมออยู่บ้านนี่พี่น้องครับหมอลุงหมอหลาน
เออหมอหลูกหมอหลาน
นะครับ รับประกันการฉีดวัคซีนเลยนะพ่อเนาะ
แมน
นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้นะครับงัวแม่นี้นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเปิดท้ายคลิปขายงัวพี่น้องครับเป็นคลิปที่สองนะครับเนาะ เปิดราคาวัวหน้าคอกนะครับผม พอจะซ้ายเราสุ่มเลี้ยงมา3 เดือนกว่านะครับแม่นี่ น้องพ่อเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ซื้อมาตั้งแต่บ่ทันไปหล่นน้องพ่อเนาะ
แมนแมน
ซื้อมากับ3 เดือนกว่าพี่น้องครับ
3 เดือนกว่าล่ะ
ไงค่าหอก
ในค่าคอ
เมืองที่แหละครับ เอ้ย ลำโตนะครับเนาะ มาผสมกับงัวผสมกับ ไอ้เฮิรนมาไล่ไปสัน <laughs> นะครับ
เออ
อีหน่อยวันเดอจะขอนะครับเนาะ
อืมโอ้ตะพอก็คือ
ท้ายถึง150ป่ะพ่อ
ประมาณนั้นละประมาณ150ถ่าย
นะครับเนาะ
ครับ
ไปสายวัดมันเสาร์เนาะพ่อเนาะ
เออวัดแล้ว
นะครับกวค้างไง
หางไง
พี่ เออ เป็นหัวขอเลยนะครับเนาะ หางก็เลยเข้าอยู่พี่น้องครับ
แดงที่
ตอนนี้จะเดือนครับพ่อนี่
ฮะ
จะเดือนปะ
15 เดือน
แม่นบ่
แมน
ปีหาเดือนแม่นบ่
15 เดือนมันก็ปี 7 เดือน
ปีหาเดือนมันกับปี7 เดือน
เออ15 เดือน
บ่แม่น ปี7 เดือน15 เดือนโอ้ยบ่แม่นเลยปีหาเดือนมันกับ17 เดือนเออ
เออ
ปี5 เดือนก็คือ17 เดือนนะครับเนาะ แม่สาวไก่สิได้สม
แมน
นะครับ โอ้เนื้อหนังมาเต็มเลยนะครับหนังงาม มึงล้างพี่น้องครับมึงล้างนะครับเนาะ
อ่ะบ่ล่ะ
ล้างใหม่กระด้านนะครับเนาะ <laughs> ล้างแตก
เออ
ต้นนี้เขาธรรมชาตินะพ่อเนาะ
เขาอันนี้เฮ็ดมานั่นล่ะครับ
อ๋อเห็นมาเห็นมานะครับเนาะ
เออ เออเฮ็ดมา
หูบ่ยาวนะครับ
อ๋อ
ปลายหูดำนิดหน่อยนะครับผึ่งมีครับเครื่องกำลังอ่อนนะครับน้องแม่สาว โอ้นะครับช่วงนี้ก็บ่ได้ซื้อได้ขายนะพ่อเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็เลยเอามาเปิดราคามึงพี่น้องครับคือว่าบ่ได้ขายบ่เป็นหยัง
ขายบ่เป็นหยัง
พอจะใช้บ่เฝ้านะครับเนาะ
บ่เปล่า
แต่ว่าเอามาเปิดราคาถ้าเกิดว่าถือใจเราเอาลงมาเซลเลย
เออเอาลงมาแล้วเลยครับ
อ้าวว่าห้องเท่าไหร่นี่
ห้อง99
99
แม่น99คะแนน
สิว่าแพงก็ได้นะพ่อเนาะ
แมน
ในยุคนี้แต่ว่าพอก็ซื้อมาราคา
เออ
80กว่าป้ายเลยพี่น้องครับ
พอก็ซื้อมา80ปลายๆแล้ว
นะครับ
งัวก็บ่ได้มีลูกมีหยัง
เหมื อนค่าวัคซีนกันหลาย
เมื่อคาวัคซีนพอป้องกันไว้บ่มีลูกบ่มีหยังงัว
วัคซีนนี่ฉีดผ่านรอบแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นผ่านรอบแล้ว
พอฉีดวัคซีนเดี๋ยวจะมือแล้วพ่อ
วัคซีนก็ฉีดมาได้
เกือบเดือนหรือยัง
เกือบเดือนแล้วล่ะ
นะครับเนาะ
แม่น
งวดนะขอละ3ตัวบ่มีโรคจะโตนะครับเนาะ
บ่มีจักโตลูก
แข็งแรงทุกตัวนะครับ
แข็งแรงทุกโต
บ่มีโรคจะโตนะครับเนาะ
มีลูกจักโต แข็งแรงทุกตัว
เอาพี่น้องครับ ผู้ใดว่าแพงกับแพงนะครับเนาะผู้ใดว่าถือก็ถือนะครับ
ผู้ใดว่าถือก็ถือผู้ใดว่าแพงก็แพง
ราคานี่เป็นราคาเหมือน3 เดือนก่อน
แม่น
3 เดือนก่อนพอยังแล้วเปิด95 96แล้วขอแค่ค่าแล้วขอค่าเลี้ยงเรานะครับเนาะ
แม่น ขอขาเลี้ยงมันเลี้ยงมา3 เดือน
ถ้าบ่ซื้อกะบ่เป็นหยังพอยังสิเลี้ยงต่อนะครับ
เป็นหยัง
ผมแบบนะครับบ่าวหนุ่มมาขับไปแล้วเอาออกมาถ่ายนะครับเนาะว่ามาสู้พี่น้องเนี่ยนะครับงัวมันอยู่ในของตัวนะครับเนาะ ก็ถือโอกาสเปิดราคาเลยนะพ่อเนาะ
เปิดราคาก็ต่อรองได้อยู่ดอกถ้ามาหาพ่อใหญ่สายฮอดบ้านน่ะ
ทำเอาเนี่ยให้ได้
ลดให้ได้
บ่ไล่กันหน่อยนะพ่อเนาะ นะครับแม่สาวรุ่นๆนะครับเนาะ
พ่อใหญ่สายบ่กินข้าวคำเดียวดอกมันบ่อิ่ม
เขาก็งามไปบ่มีเขาเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับเนาะ หน้าสวย
เขาก็งาม
หูงามนะครับ
หูงาม
เรื่องความแดงนี่ผมเป็น10 เต็ม 10พี่น้อง
แดง
10 เต็ม 10นะครับเนาะพุ่นอีหน่อยเพิ่นกำลังเดี๋ยวคอนะครับเนาะ เพิ่นได้เล่นนักใหญ่เพิ่นนะครับ
ความแดงนี่เต็ม10
สูงก็ไม่ใช่ได้งวดนี่
สูงกว่าแล้วเนาะมันใหญ่แฮงจังว่า
<laughs> ถ่ายมันสูง ไฟใช้เรายืนอยู่ทึ่งเดินนะครับทึ่งเนินมัน
ที่อยู่ต้องปล่อยได้จะสูงพอมัน
เอาผู้ใดอยากมาเมืองงัวนะครับผมมาได้ที่พิกัดบ้านน้องบ้านคาดอนะครับ
บ่ดอบ่กระดอ
บ้านข้าวดอตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
แดงแดง นี่ล่ะของแท้
ถามมาพอสายนะครับ พี่น้องโทรคุยกับเพิ่นนะครับเด้อผมบ่เกี่ยวนะผมบ่เป็นเจ้าของงัวนะครับเนาะ
แม่น
แค่เดี๋ยวออกกำลังกายนะครับ
เวลาออกกำลังกายบ่ได้ออกจักเทื่อแดงเป็นแดงครับ
อยู่ในขอกง่ายค่าขอกนะครับ
99นี่ให้ต่อรองได้อยู่ เพราะว่าเขายังสายสิไปเอาของสิเอา ตามนั้นดอก
แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าราคาแล้วจะไปเอาใส่มาขายของหรอวะ
ตัวล่ะขายไปแล้วสิไปเอางัวบ่ได้งัวเจ้าของบ่เป็นลูกจักตัวเด้ งัวบ่มีลูกงัวเขายังสาย
นะครับ หมอฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับกับหมออยู่บ้านนี่พี่น้องครับหมอหลุงหมอหลาน
หมออยู่บ้าน หมอลูกหมอหลาน
นะครับ รับประกันการฉีดวัคซีนเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปแล้วติดโรคต้องหุ่นบ่ว่าเด้
บ่ว่าแล้วแต่อยู่นำพ่อใหญ่สายบ่ได้ติดลูกบ่มีลูก
บ่เกี่ยวเด้ อยู่ท่านนี้บ่มีโรคนะครับเนาะ
บ่มีลูกของพ่อใหญ่สาย
เงินเรา3ตัวบ่มีโรคนะครับผม
ลูกช่วงนี้มันก็ซีซ่าๆลงแล้วล่ะครับ ลูกช่วงนี้ก็ซีซ่าๆลงแล้วล่ะ
ผมก็ได้ยินข่าวว่าทางอุบลสิเปิดตลาดนะครับเนาะแต่ก็บ่ทันมีข่าวยืนยันนะครับผม
แม่น
ถ่าย145บวกๆพุ่นละถือ50พุ่นละถ่ายนะครับ ไว้ซ้ายแล้วก็สูงเติบอยู่
ง่วย
มันแต่ละงวดเราเพียงดังมาเลย
งัวบ่ได้ออกจักเทื่อ
ตัวจริงสูงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวจริงสูงใหญ่มาเบิ่งเอาลำแข้งลำขาใหญ่
นะครับ
หางหนาขาใหญ่
อายุ17เดือน
เออ
1 ปี 5 เดือนนะครับ
1 ปี 5 เดือน
ตัวนี้ผมไม่รู้สาวนะครับตัวนี้น้อง
น้องมันพูด
<laughs> น้องลมคอนะครับเนาะ
1 ปี 5 เดือน
ตัวนี้มันลูกพอได้ก็พอนี่
ลูกห่วยมีใบมีหลอดตัวลูกบักกะทิงแดง
ปีศาจแดง
กระทิงแดงพูดตัวพูดปีศาจแดงเออตัวนี้ลูกบักกะทิงแดง
เอา <laughs> มันกระแดง มันกระแดงคือกันเนาะ
แม่นนี่พอมันบักกะทิงแดง
มัน มีนะบอกไม่มีนะบอก กระทิงแดงนี่มีนะบอก
มีตีมีใบมีหลอดน่ะ เออผมก็ได้ออกมานำใหญ่
นะครับ ครบเครื่องนะครับเนาะ นุ่มด้วยพอ
นมกับซีนมนั่นละนั่น
สีเต้านะครับเนาะ
เออเขามาไทยเพื่อนมึงจะจ่อเด้
เห็นแล้วครับชัดเจนนะครับเนาะ
เออเออ
นุ่มสีเต้านะครับ
อืม
นุ่มสวย
เออนมสวย
น้ำไตกับพ่อมีนะครับ เป็นงัวที่หนังกับบดาเป็นไดดอกพี่น้องแต่ว่าหาง ความย่นพ่อมีนะครับ
ย่นมีขาใหญ่
คือว่างัวมันแน่นนะครับงัวมันแกนนะงัวมันแกนคือว่า
ใหญ่ไปข้างหน้าใหญ่เรื่อยๆแบบนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอามาจอยๆ
ลำโตมังดาก คือมาแล้วครับพี่น้องครับ
อืม
นะครับได้แล้ว
ใหญ่ครับ
แต่ผมมักนะพ่อเนาะ
อืมเดี๋ยวแต่ผู้มัก
โนกระตังสวยดิ
เออ อันมักเรามาคุยกันได้ บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมีแม่ลูกอีกสิเปิดเหมือนแล้วพี่น้องครับมือนี้เอาแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
99คะแนนนะครับผม99,000 บาทนะครับเนาะ
แม่น
พอจะใช้ว่าทำเอาอยู่ขอกต่อรถให้ได้
เออต่อรถให้
แต่จะให้ไปส่งบ่ไปส่ง
ครับบ่แม่นงัวน้อยนะครับ ใหญ่เลยนี่
ครับ
งัว
ต่อเสียเราไปส่งเราบ่ไปแล้วนะครับ
บ่ไป
มาเอาอยู่ขอกนะครับ
อยากได้มาอยู่ออกรถค่ารถให้ตัว
มาเอาอยู่ขอกรถอีกนะครับเนาะ
รถได้
ครับพี่น้องครับบรรยากาศการซื้อขายงัวก็เงียบเหงานะครับเนาะ
แม่น
บ่ได้ถ่าย เปิดราคานี่มาเกือบ3 เดือนเลยเด้อพ่อ
เกือบ3 เดือนเลย
มือเสาร์เพิ่งไปถ่ายมาของหนึงนะครับ
อืม
เปิดราคาเปิดจ้องส่วนเรื่องสิตกลงซื้อขายหรือว่าจะขนส่งไหนให้คุยกับเจ้าของงัวเองนะครับเด้อ
แม่น
ผมเป็นแค่คนถ่ายทำนะครับผมบ่แม่นเจ้าของงัวพี่น้องครับ
เป็นแค่คนไทยทำ
เป็นแค่คนกลางให้พี่น้องในเมืองงัวซื้อนะครับเนาะ
ราคาซื้อขายมาคุยก็พอได้
นะครับ ถ้า FC ก็เก่าสิฮู้นะครับเคยมาซื้อในภาษาอยู่
แม่น
หลายอยู่นะครับเนาะ
แดงบ่มีวันนั้นนี่ดอก
คมแดงคะแนนเต็ม10ให้10
อืม
นะครับ
แดงครับ ทั้งใหญ่ทั้งแดง
แข็งแรงสุดโต
แข็งแรงทุกตัวลูกบ่มี
นะครับ วัคซีนสีตั้งแต่มีข่าวมาใหม่นะพ่อเนาะ
แม่น
พวกกระสีเลย
เออสีตั้งแต่มีข่าวมาใหม่ๆผ่าน
สีมัดขอก ยาผลแมลงก็จัดเต็มนะครับ
เออ ยางผ่านหมดเลย
ทางข้อกับพ่อมีนะครับเนาะ
อืม
พี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อผมจะขึ้นมาโทรให้นะครับหน้าคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณที่เขามารับชมพี่น้องครับขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ